สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาส ได้ขับเคลื่อนการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา สู่โรงเรียนในสังกัดทั้ง สิบเจ็ด โรงเรียน โดยจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยของเขตพื้นที่การศึกษา และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบ MOE Safety Center ระดับเขต และให้โรงเรียนในสังกัดทุกโรง แต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยของโรงเรียน และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลระบบของโรงเรียน เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนงานมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในปีที่ผ่านมา นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสทุกคน ได้รับการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองตามความเหมาะสม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนสามารถจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และสายอาชีพ ตามความถนัดของนักเรียน จากผลงานและคุณภาพของนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสที่เกิดขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสถานศึกษามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการนำกระบวนการของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และยึดความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ อาทิเช่น การจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์ นักเรียนไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกรูปแบบ ดังสโลแกนที่ว่า เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จึงทำให้เกิดชมรม To be number one ในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และสามารถส่งเข้าร่วมการประกวดแข่งขันในระดับภาคใต้และระดับประเทศ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย การจัดตั้งคลินิกให้คำปรึกษาในโรงเรียน หรือศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือนักเรียนที่มีปัญหา ได้มีช่องทางในการปรึกษาและพูดคุย และสะท้อนปัญหาตนเอง ให้กับผู้บริหาร ครู ตัวแทนนักเรียน หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานภายนอก การดูแลให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้กระบวนการทางจิตวิทยาเป็นฐาน โดยนักจิตวิทยาของโรงเรียน หรือนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ในการลงพื้นที่ดูแลนักเรียนที่ประสบปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม รวมถึงการติดตามนักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง การสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา หรือ MOE Safety Center ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ถือเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในการเปิดช่องทางอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนที่ประสบเหตุด้วยตนเอง หรือประสบเหตุทางอ้อม ได้มีโอกาสแจ้งเหตุอย่างทันท่วงทีผ่านเครื่องมือต่างๆ ทำให้มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ และได้รับการปกป้องดูแลช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วเหมาะสม อันจะทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้รับการแก้ไขและลดความบานปลายลงได้ และผลสุดท้ายที่เกิดกับนักเรียนคือ นักเรียนรู้สึกได้รับความปลอดภัยเมื่ออยู่ในโรงเรียน และสามารถเดินทางมาโรงเรียนได้อย่างมีความสุขทั้งกายและใจ ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพทางวิชาการของตนเองได้อย่างไม่สิ้นสุด โดยขจัดคำว่าไม่ปลอดภัยที่เป็นตัวบ่อนทำลายอนาคตของนักเรียนออกไปจากความรู้สึกของตนเอง